นี่เราก็สิพามาเบิ่งผัดชากบ ใช่ไหม ผัดชากบผัดชากบ โดยเชฟกระทะสนิม นี่ มันกอด <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นพริก พริกอันนั้นพี่น้อง พริกขี้หนูกับกระเทียม กระทะไอเชฟเพิ่นเคินกล่องไหนจักหน่อยก็เลยเทเลยเลยพี่น้องไม่ให้น้ำมันร้อนก่อนปะเอ้าค่อยใส่กบอ่ะนะ
เอาร้อนก่อนดิ
เออทาน้ำมันร้อนก่อนจะใส่กบพี่น้องโอ้ยนี่
โหระพามีอ่ะ
โหระพามีจ้ะบรรยากาศครัวเฮาพี่น้องเอ้ยมีกระทงกระถินเรียบร้อยเสียบเก็บปิดประตูไว้ลูก เดี๋ยวกินมันเข้าบ้าน
ปิดตู้ด้วยเคสเดี๋ยวก็ใส่ทีหลังก็ได้นะ
อ่ะใส่ตอนนี้เลยเหรอ
ได้อะ
โหระพา
ได้ใส่ทีหลัง
ฮะทำกับข้าว ปิดประตูยุงจะเข้าอ่ะ
ปิดตู้ก่อนออกมาจะออกก็ออกโดนเข้า
กบเฮาก็สิสับตอนน้อยพี่น้องเพราะว่า ตอนน้อยมันแห้นยากเดี๋ยวมันติดคอนำพี่น้องสับกระดูกกันเลยนี่เฮาก็สิมาใส่เครื่องเฮานี่เตรียมไว้ก็สิมีหมักแข้งหมักแข้งแล้วก็อิหยังวะกระชายเหรอ มีกระชาย แล้วก็บักพริกพริกไทยพริกไทยเขียวเขาเรียกพริกไทยอะไรพริกไทยดำปะ
พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนพี่น้องพริกไทยอ่อนโอ้นี่หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเอ้ยเชฟกระทะสนิมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งโดนๆเทื่อหนึ่งพี่น้องนี่โอ้นี่ก็ยังกลิ่นหอมเลยเด้นี่อ๋อใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ซูนัวซูนัวซูเกลือ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใส่เยอะอร่อยหลายใส่น้อยอร่อยคือเก่าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเชฟก่อน <laughs> ใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อยบ่ใส่ก็นัวคือเก่า บอกว่ากินไปผมหล่นเลย ใส่ลายกระดอกกระเดีย อันนั้นคืออะไรมัน ขามัน
ไม่รู้แต่ชิ้นมัน
สะโพกมัน
ชิ้นมันใหญ่มันจะสุกไหมเนี่ย
พี่บอกว่าอยากได้ชิ้นใหญ่หน่อย ก็เลยจัดให้เลย ก็เอาฝาปิดไว้ดิ ให้มันสุก
มีขาป่ะ
เหมือนมันจะไม่สุกนะ
มันก็ยังไม่สุกอยู่แล้วอะ
<laughs> ฝาเหรอ เอาฝาอะไรนี่ไงฝาหม้อ ปิดฝาได้เหรอ
อ่า
เราก็มีการเติมน้ำเข้าไปนำพี่น้อง เพื่อว่าให้กบเราสุกแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้พี่น้อง โอ้ ใส่ผักไปเลยพี่น้อง หอมหอม หอมหอมหอมอีหลี น้ำมันมันน้อยไปปะ
ไม่แห้งๆนี่ อ่า
กับแก้มใช่ไหม
อืม
เฮ็ดกับแกล้มพี่น้องบ่แม่นกับข้าวเด้อ มันคือกับแกล้ม แซ่บสวดๆเลยนี่
โอมนี่แม่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
ค่ะ
ใส่ไข่
เอาก็สิ คนไปคนมา ซาวไปซาวมาจนมันสุกพู้นล่ะพี่น้อง จั่งปิดแก๊ส อ้อ ปิดเลยพี่น้องปิดแก๊สเลยพี่น้องโอ้ย เตรียมแกะมาเลยพี่น้องเลย แซ่บสุด
เค็มมากไม่รู้ชิมเลย
แซ่บสุดในปัตตภี ชิมอะไรมันล่ะ
เนื้อก็ได้ เนื้อกบอะ
ไม่เค็มพอดีละ มันจืดๆไปอ่ะ
จืดไปอ่ะ
อืม ชิมตับเลยนะ
สุกใช่ไหม
เปิดแก๊สใหม่เหรอ
เผ็ดป่ะ
ไม่นะ
เหรอ
มันต้องไฟฝั่งนู้นถึงจะแรง
ครับ
ใส่จานเลยพี่น้องแซ่บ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 แห้งแซ่บแห้ง
แก้มไม่อยู่ ผัดกบไปซื้อเอาก็ได้นะ จ้างมันทำให้
นี่ก็ประมาณห้าสิบบาทเหมือนกัน